สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมชื่อว่า Tile Craft กันนะครับผม เป็นเกมจับคู่นะครับผม วิธีการเล่นนะครับ จับคู่กันนะครับ จับคู่ที่เหมือนกันหรือว่า 3 อันก็ได้ครับอย่างนี้ ก็ไปต่อ ตรงนี้ครับ นี่ได้ จับคู่กัน 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ทีละ3นะครับผม ตาต้องไวนะครับ 1 2 3 ทีละ3ครับกดได้เลยนะครับ กดไปเรื่อยเลยครับ กดจนกว่าจะหมดนะครับ นี่ หมดแล้วนะครับ นี่ 1 2 3 3 ดาวนะครับผม ไปต่อ มา กด เลือก3อันที่เหมือนกันนะครับผม อ้าวไม่ใช่แล้วครับ อันนี้ผิด ตายแล้วแย่แล้วครับ แมว อ๋อได้เก็บไว้ได้ครับ เก็บไว้ได้ เก็บไว้ได้ครับอ๋อเก็บไว้ได้ครับ มี3ช่องนะครับผม มี3เก็บไว้ก่อน แตงโม นะครับ ปุ๊บได้แล้วก็อันนี้ อ้าวตายเลยครับแบบนี้ ก็คือ มันจะมี ช่องให้7ช่องนะครับ ให้เราเก็บไว้ก่อนได้ เมื่อเราเจอครบ3แล้วก็มาใส่เรื่อยๆ ก็จะ ค่อยๆทยอยออกไปนะครับ จนหมดนะครับผม ลองเล่นใหม่ครับ อันนี้เรารู้วิธีเล่นนะครับ เลือก3อันนะครับ พยายามเลือก3อัน เก็บไว้ได้นะครับผม ก็เราต้องดูนะครับ แนะนำให้เลือก3อันที่เหมือนกันเลยนะครับผม อย่างนี้ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ค่อยๆหาครับ เด็กก็เล่นได้ครับ เด็กผู้ใหญ่ก็เล่นดีฆ่าเวลาได้ นะครับผม อย่างนี้อย่างแบบถ้าเจอแบบนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีเราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่น เก็บอันนี้ไว้ก่อน ก็เจอนี่ครับ3อัน ก็เจอ3อันนะครับ ด้านขวา เจอองุ่น2อัน ก็เก็บมาได้แล้ว นี่ เก็บมาเป็นครบนะครับ อันนี้ เปิดตรงนี้เปิดแล้วก็จะเจอนะครับ เปิดออกมา ถ้ามีชั้นเดียวก็สบายครับ จบง่าย เรียบร้อยครับผม ด่าน2ก็ได้3ดาวเหมือนกันนะครับ ด่านต่อไป เราพยายามเปิด พื้นที่ออกมาให้หมดนะครับ เปิดพื้นที่ออกให้หมดทุกด้านนะครับ เปิดพื้นที่ออกครับผม ก็จะได้พื้นที่ใหม่ออกมา ปึ๊บอันนี้ไม่ได้ละ ขอเก็บ อ๋อได้ครับยังได้อยู่ นี่เรียบร้อย ถ้าเหลือชั้นเดียวนี่ก็สบายแล้วครับ มาเลเวล3เรียบร้อย ออกไป เลเวล4นะครับ หมดแล้ว เก็บไว้ก่อน นี่ได้นะครับพยายามดูข้างใต้ข้างใต้เราก็สามารถดูได้นะครับว่ามีอะไรเราเก็บนี่ ได้3อัน นะครับ โอเค เก็บเพิ่ม ได้ครับ ได้ดาวเก็บไว้ไข่ดาว3อัน พระจันทร์ องุ่น ครับนี่ก็ เก็บออกมา นี่ดาวได้แล้วเรียบร้อย จบแล้วครับผม ต้องใช้ สมองกันนิดนึงครับแล้วก็ใช้ สายตานะครับผม ทีนี้ จะมีเวลาแล้วนะครับผม ทีนี้จะมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ว่าเราใส่ไว้ได้กี่ครั้งนะครับ เต็มวายผิดเอาใหม่ครับ ลืมดูไปครับ โอเค ได้แล้ว เลือก3นะครับ ทำไงแล้วทีนี้ เก็บไปก่อน ได้ครับได้3 3ไม่ได้ครับ อันนี้ก่อน 1 2 3ได้นะครับผม โอเค ได้ โอเค ต่อไปครับ เอาละครับ เอาละครับ กล้วยอยู่ไหน กล้วยอยู่ไหน วายเต็มแล้วครับว้าไม่ได้นะครับ เล่นใหม่ อันนี้พอเข้าใจการเล่นยังครับ ต้องเก็บได้3ชิ้นนะครับ ถึงจะหายไป แล้วก็จะมีเป็นชั้นๆนะครับ ว่าต้องเก็บแต่ละชั้น เพื่อให้ไป ให้มันหมดนะครับ คือเกมนี้มันไม่มีจับเวลาครับ เรื่องแรกยังไม่มีจับเวลา แล้วก็ ค่อยๆดูก่อนก็ได้ครับว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ สายฟ้าก็มา3นี่ก็3ขนมก็3ส้ม3นะครับ ไข่ดาว เรียบร้อย โอเค ดาวหายหมดเลย <laughs> มา 1 2 3ไงต่อ แย่แล้ว แย่แล้ว เปิดทางก่อน เปิดทางก่อน โอเค องุ่น ใช่องุ่นหรือดอกไม้ ไม่แน่ใจนะครับ กีวีอยู่นี่ กีวีก่อน ยังไงดี ยังไงดี เปิดทางออกมา ที่เหมือนกัน3ก่อน ก็ ไอติม3อัน ไอติมอีกนั่นนะ แครอทอยู่นี่ แครอทก่อน ก็ ไข่ดาว3อันนะครับ บรอกโคลี3อัน ใบไม้3อันได้ โอเค ได้ไอติม3เค้ก3ยังไงดี ยังไงดี เปิดด้านซ้ายออกแล้วครับทีนี้ก็ได้ เล่นง่ายขึ้นนะครับผม เปิดด้านซ้ายออก โอเค นี่ครับ เริ่มง่ายแล้วครับ เริ่มได้แล้ว เริ่มได้3แล้วครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้ว เรียบร้อย ไปต่อครับมา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เราต้องเก็บไว้นะครับเอาดาวมาก่อนสอง เก็บอันที่เหมือนกันก่อน ยังไงดียังไงดี ใบไม้อยู่ข้างใต้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับยังไงดีเอ่ย แย่แล้วนี่ตายแน่เลยผมตายแน่เลย เอาคืนได้ไหมไม่ได้ มีการย้อนกลับได้นะครับถ้ากดปุ่มนี้จะย้อนกลับได้ปุ่มซ้ายนะครับปุ่มด้านซ้ายเนี่ยจะย้อนกลับได้ ลองกดดูย้อนกลับ ย้อนกลับ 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 ย้อนกลับไม่ได้ละ หมดแล้วครับ ต้องเก็บอะไรดี เก็บใบไม้กันครับก็เก็บนี้ เก็บนี้นี่เก็บนี้นี่ได้แล้วมา นี่ออก ดอกไม้อยู่ไหนดอกไม้ เนี่ยด่านนี้ยากครับยาก ดาวสองอันโอ้โห ไม่ผ่านนะครับดูใหม่ดูใหม่นะเล่นใหม่นะครับ อันนี้เอาอะไรดี เอาข้างออกก่อน กลางออก มันคนละอันกันนะครับอันนี้คือพิซซ่าไม่ใช่ส้มนะครับผมดูผิด แล้วครับพลาดครับ แย่ครับตอนนี้แพ้ครับแพ้แน่ เรียบร้อย เอาใหม่ ลองเล่นใหม่ครับ ดูว่าข้างใต้มีอะไรนะครับผม เอานี้ดีกว่า ไปแล้วครับ อันนี้ออกครับ2 3ข้างใต้มีอะไรข้างใต้ดูครับดูข้างใต้ครับอันนี้ได้ครับ โอเค ใต้มี ตัวนี้ครับได้ โอเค สายฟ้าอยู่ข้างล่างเลยครับไม่ได้ ยังไงเอ่ยมีไอติมครับมีไอติมไอติม ไม่ได้ครับ แย่แล้ว เอามีไอติมตรงนี้ ก็ไม่ได้ ย้อนกลับกันครับ หมดแล้วครับ เอาใหม่ เก็บไอติมก่อน นี่ครับเรียบร้อย โอเค สายไฟเพื่อเปิดทาง มา ได้แล้ว โอเคต่อไปก็ ต้องดูครับข้างใต้มีอะไรนะครับข้างใต้มี อะไร พิซซ่าอยู่ลึกสุดมากเลยครับ เปิดตรงนี้ออก เปิดออก เปิดออกอันนี้ได้ครับ1 2 3อ้าวไม่ได้ครับโอ้พลาดครับพลาดเอาใหม่ โอ้โห นี่แค่เลเวล8เองนะครับก็ยากแล้ว เก็บดอกไม้ก่อน เก็บนี่ก่อน นี่ครับได้ละ3ได้ละ3ได้ละ3เปิดออกไป3ไอติม3 3เปิด นี่ ได้บรอกโคลี อ้าวลืมดูครับว่าเต็มเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เรามันมีผิดพลาดกันได้นะครับเห็นไหม เอาแล้วครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มายังไงสิ ได้อยู่ ได้อีก สตรอเบอรี่ เปิด ไปเลย3สายโล่งครับสายโล่งแล้ว สายโล่งแล้วขวาเพิ่มมาแล้ว มาแล้วครับ เรียบร้อยทีนี้ก็จบ โอเคก่อนจะผ่านด่าน8ได้นี่เริ่มยากขึ้นนะครับผม โอ้มีการให้กดนี่ครับแล้วก็ไป ลงคะแนนก็คือไป Review ให้เขานะครับ ไปด่าน9ด่าน9มา ว่าด่าน8เมื่อกี้น่าจะยากสุดแหละ เล่นตั้งหลายครั้งนะครับ อันนี้ ยังมีพื้นที่หลากหลายให้เล่นนะครับผม ก็เห็นข้างหลังได้มากกว่านะครับ เราก็จะเล่นง่ายกว่าถ้าเราเห็นข้างหลังได้ง่าย ครับผม โอเค มา ได้ละ โอเค2ได้ละ ยังไงต่อ แตงโมไว้ อ้าว อ้าว แย่แล้วครับ แย่แล้วครับไม่ได้แล้ว ตายแล้วจบเลยลืมดู เรียบร้อยอ้าวใหม่ใหม่ เอาใหม่ได้นะครับมาเล่นใหม่ เริ่มใหม่ มาประมาทไปหน่อยครับประมาทไป หน่อยครับ มา โอเค โอ้ย มา กีวีโอเคดอกไม้ หัวใจ โอเคสตรอเบอรี่ นี่ลูกนี่คืออะไร นี่ครับ เล่น จับ3อันนะครับ นี่ ไป เรียบร้อย โอเค จับ3อันให้เหมือนกันนะครับ นี่ก็น่าจะผ่านเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยด่าน9โอเค ไปครับด่าน10ได้พื้นหลังใหม่ครับลองใส่ดู สวยขึ้นนะครับผม ลองเล่นดู ครับ เล่นข้ามเวลาได้เรื่อยๆนะครับผมเกมนี้ ต้องกด3อันนะครับ ใครที่เล่นไปถึงด่านไหนแล้วช่วย แชร์ให้ผมดูหน่อยนะครับว่าไปไกลสุดได้ที่ด่านเท่าไหร่นะครับผม โอเค มา จริง เกมคั่นเวลาได้ เรื่อยๆนะครับผม จะต้องใช้ สมองกับสายตาหน่อยนึงนะครับผม นี่ สายฟ้าก่อน สายฟ้า มา แย่แล้วแย่แล้ว แตงโม อ้าว ย้อนกลับไม่ได้ตายตายตายลืมคิดนะครับ ลืมคิดไปเอาใหม่ มา ไปเรื่อย เกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็คือจับคู่ไม่ใช่คู่ครับจับ3ชิ้นที่เหมือนกันนะครับผม จับ3ชิ้นที่เหมือนกันแล้วก็ ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เก็บให้หมดให้ครบทั้งหมดนี้นะครับ โอเค โอเค กดดันก็จะมีเป็นเลเวลเลเวลไปนะครับผม โอเค มา อันนี้ลองดูด่านนี้จะผ่านไหมครับ ลองว่าจะผ่านไหมครับ น่าจะผ่านนะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดตรงนู้นดีกว่า โอเค เปิด ออกมา เปิดนี้มา ได้โอเคครับ กดผิดครับกดผิดอัน จะเป็นเรื่องนะครับกดผิดอัน เอาใหม่ มา ไกลแล้วไกลแล้ว สายฟ้า มา เอานี้ออกก่อน แตงโม ได้แล้วเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอเคเกมก็จะมีประมาณนี้ครับชื่อเกม TileCraft นะครับไปโหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน